อัปเดตอาการบาดเจ็บ บุ๋มปนัดดา เกิดอุบัติเหตุรถชนที่ประเทศสิงคโปร์ปวดร้าวหลังล่างและคอ อาเจียนมีเลือดล่าสุดเจอค่ารักษาพยาบาลเข้าไปทำเอาหายป่วยแทบไม่ทัน ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงหลังพิธีกรและนักแสดงสาว บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี เกิดอุบัติเหตุรถชน ที่ประเทศสิงคโปร์โดยถูกรถคนอื่นมาชนท้ายรถแท็กซี่คันที่นั่งอยู่กระแทกแรง จนทำให้บุ๋มมีอาการเจ็บที่หลังส่วนเพื่อนที่ไปด้วยมือถือหลุดกระเด็นกระแทกตา พร้อมกันนี้บุ๋มปนัดดายังเผยอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกว่า ปวดร้าวหลังล่างและคออาเจียนมีเลือดปน สองรอบหมอฉีดยาและเอ็กซเรย์เรียบร้อยผลตรวจคือ muscle spasm กล้ามเนื้อตรงคอกับหลังล่างอักเสบเฉียบพลันมีผลกับเส้นประสาทส่วนผลเพื่อนที่ไปด้วยมีอาการมึนหัว อาเจียนหลายรอบ ล่าสุดบุ๋มปนัดดาอัปเดตอาการบาดเจ็บของตัวเองอีกครั้งว่าหายดีแล้วทุกคน เพราะเจอค่าหมอไป สองหมื่น กว่าประสบการณ์เข้าโรงพยาบาลที่สิงคโปร์เอ็กซเรย์คอกับหลัง ยาฉีดแก้ปวดหนึ่งเข็มยากลับบ้านสี่อย่างยาคลายกล้ามเนื้อแก้อาเจียนบำรุงประสาท และแผ่นแปะแก้ปวดพร้อมกับค่าเจอหมอตอนดึกค่าเอกสารที่ขอกลับบ้าน สองหมื่น กว่าบาทหายดีเลยจ้า แม่แข็งแรงแล้วจริงๆงง